คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาเก็บฝักเมล็ด แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด พร้อมกับช่องทางการหารายได้จากการเก็บเมล็ด แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด กัน และนี่คือยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ตัวแท้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ นกเคยทำคลิปการเก็บเมล็ดยิมโนธรรมดาเพื่อสร้างรายได้กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ ความน่าสนใจของแคคตัสสายพันธุ์นี้ก็คือมีซี่โครงหรือบั้งก้างปลาที่สวยงามแบบนี้ค่ะ มีหนามเดี่ยวแล้วก็มีสันพูที่บางค่ะ ทำให้ดูมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายพันธุ์นี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูหนามนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น แอล บี แท้ หนามจะต้องมีหนามเดี่ยวแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หนามที่อยู่ตรงสันพูด้านบนนะคะ จะต้องเป็นหนามเดี่ยวนะคะ แรกๆตอนเด็กๆก็อาจจะไม่เดี่ยวนะคะ พอโตมาเขาก็จะเหลือแค่หนามเดียวนะคะ จำนวนพูของ แอล บี แท้ต้องมี สิบ พูขึ้นไปนะคะ ยิ่งพูเยอะเนี่ยราคาก็จะยิ่งแพง อันนี้คือบั้งซี่โครงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับยิมโนสายพันธุ์นี้ เดี๋ยวเราไปดู แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ลูกผสมนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ อันนี้คือผสมระหว่างยิมโนธรรมดากับยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ลูกออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สังเกตว่าบั้งซี่โครงจะไม่ถี่นะคะ หนามก็จะไม่เดี่ยว แต่ว่าบางต้นก็หนามเดี่ยวเมื่อโตขึ้นไปค่ะ ราคาก็จะถูกกว่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บฝักเมล็ดกันเลยค่ะ เก็บแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ วิธีที่เราจะได้ตัวแท้เราต้องผสมกับตัวแท้ด้วยกันนะคะ หมายถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้จริงๆนะคะ เราถึงจะได้ฝักเมล็ดหรือว่าเมล็ดที่ออกมาเป็นตัวแท้นะคะ ถึงจะนำมาเพาะได้ค่ะ คู่นี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกที่สวนเองนะคะ ก็ต่อหนึ่งฝักก็จะได้เมล็ดค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ผสมติดแล้วก็ได้มาหลายฝักเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะต้องนำไปล้างทำความสะอาดเอาเยื่อออกก่อนนะคะ เยื่อที่เป็นอยู่ในฝักเมล็ดนั่นเอง นกแนะนำให้ใช้กระชอนตาถี่ที่สุดเท่าที่จะหาได้นะคะ เพราะว่าเมล็ดของสายพันธุ์ยิมโนค่อนข้างที่จะเล็กค่ะ เล็กมากๆเลยนะคะ จากนี้เราก็จะนำไปล้างเพื่อที่จะเอาเยื่อของฝักเมล็ดหรือว่าผลเนี่ยแหละค่ะออกนะคะ นกแนะนำว่าถ้าผสมแล้วเมื่อฝักแดงแบบนี้นะคะ ควรที่จะรีบเก็บฝักมาล้างนะคะ ไม่งั้นก็เขาจะขึ้นราบนต้นซะก่อนค่ะ การล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งสนิทเนี่ย จะทำให้เราเก็บรักษาเมล็ดได้นานขึ้น ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะ อีกทั้งเวลาที่เรานำเมล็ดไปเพาะเนี่ย ก็จะลดอัตราการเสี่ยงในการเกิดราเวลาที่เราเพาะด้วยค่ะ หลักการล้างเมล็ดพันธุ์ทุกชนิดนะคะ ก็ล้างเหมือนกันเลย ก็คือเอาเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อผลนะคะออกให้เหลือแต่เมล็ดค่ะ ยิมโนนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เนื้อผลก็จะเยอะสักหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ล้างให้ออกให้มากที่สุดนะคะ ให้มีเนื้อเยื่อเนี่ยติดให้น้อยที่สุดค่ะ เปลือกแดงๆแบบนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ คงเหลือไว้แต่เมล็ดนะคะ บีบออกแบบนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กระชอนต้องเป็นกระชอนที่ตาถี่ที่สุดสำหรับการล้างเมล็ดจิมโนค่ะ ใช้มือขัดบี้เบาๆนะคะ อย่าบี้แรงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เมล็ดเสียหายได้ค่ะ ใช้ความใจเย็นนะคะ ไม่ต้องรีบ อาจจะออกไม่หมดสำหรับเยื่อ แต่ก็ทำให้ออกให้มากที่สุดค่ะ เพื่อลดเชื้อรานะคะ อันนี้สำคัญ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปตากแดด หนึ่งถึงสอง แดดนะคะ ถ้ามีปริมาณที่เยอะก็สักสองวันหรือว่าสองแดดนั่นแหละค่ะ ตำแหน่งการตากเมล็ดนะคะ จะเป็นแดดตรงๆก็ได้นะคะ หรือจะเป็นภายใต้โรงเรือนแบบนกก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เมื่อสักครู่ค่ะ ก็หยิบมาวางไว้ที่เดิมค่ะ รอให้ติดดอกอีกแล้วเราก็จะได้ผสมเกสรแล้วก็จะได้ฝักเมล็ดเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ราคาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ก็อาจจะสูงสักหน่อย แต่นกรับรองว่าเมื่อเขาให้ผลผลิตแล้วเนี่ย คุ้มแน่นอนสำหรับการที่จะนำไปต่อยอดค่ะ ราคานะคะ เริ่มต้นไซส์สองเซนครึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาทเริ่มต้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนพูแล้วก็ลักษณะของบั้งค่ะ พูเยอะก็จะแพงขึ้น เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ สองแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บใส่ซองซิปนะคะ เพื่อกันชื้นกันโดนน้ำนะคะ เก็บไว้แบบนี้ จะเป็นถุงแกงก็ได้ เราก็จะพักเมล็ดไว้ในถุงแบบนี้สักสองอาทิตย์ แล้วก็นำไปเพาะได้ค่ะ แต่ถ้าเราจะทำเพื่อจำหน่ายนะคะ นกแนะนำว่าหลังจากนี้สองอาทิตย์ให้เราทดลองเพาะดูก่อนนะคะ อัตราการงอกเป็นยังไง แล้วก็สามารถขายจำหน่ายเป็นรายได้เสริมค่ะ ราคาถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้นะคะ ถ้าสิบภูขึ้นไปเนี่ย คิดอยู่ที่ ราคาเมล็ดละ สามถึงห้า บาทเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งถ้าได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สิบสามถึงสิบห้า ภูนะคะ ราคาก็จะยิ่งสูงไปกว่านี้อีกเท่าหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เทียบกับเมล็ดของจิมโนธรรมดานะคะ อยู่ที่ สาม เมล็ดบาท แต่สำหรับ แอล บี เนี่ย เริ่มต้นที่ สาม บาทขึ้นไปจนถึง สิบ บาทเลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมล็ดแคคตัสที่ น่าสนใจนะคะ ถ้าเราจะนำมาเป็นรายได้เสริม ตลาดตอนนี้ยังตอบรับดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ